สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อมากินข้าวต้มนำแม่หมอนเด้อ เต็มถ้วยบักใหญ่ใส่ลูกชิ้นหมูเด้งใส่เนื้อหมู แซ่บๆเฮ็ดเองพี่น้องมาแซ่บๆมากันจ้า หนาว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  หนาวหนาวหนาว เฮ้ย หนาวดีพี่น้องเอ้ยลมสักกะลมกระเดียกกระโดดแท้ๆลมหนาว มาแซ่บๆ หุงข้าวแล้วก็เฮ็ดน้ำซุปใส่ แซ่บใส่ซี้นบักหลายๆเนื้อหมู กินนำกันเด้อ FC ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ ทุกแรงเชียร์แรงใจทุกกำลังใจเนาะ ที่อยู่ข้างๆแม่หมอนสิ่งทุกอย่าง มาแซ่บๆนำกัน ยอด แซ่บ เฮาเฮ็ดเองแซ่บเพราะว่าเฮา ใส่เครื่องปรุง พอแล้วก็มีเนื้อมีหยังใส่หลายๆแซ่บ ลูกชิ้นนี่ก็ ลูกชิ้นใน แม่หมอน ผ่าเอา มันใหญ่เกิน หมูโอเด้ง <laughs> บอกเป็น ลูกชิ้นหมูโอเด้งบ่ แซ่บ หนาวๆกินแนวนี้สดร้อนๆพี่น้อง หนาวอีหลีมื้อนี้แฮงหนาวกว่าเมื่อวาน หนาวแท้หนาวว่า เย็นของกระดูก น้ำมันขี่รถไปตลาดจนสั่นจังซี่ ไปตลาดแลง ก็เจ้าเก็บของเก็บหยังเลิก หมดละ ไปค่ำ ไป5 โมงกว่า แซ่บแซ่บแซ่บว่ะ แซ่บไปเลย มีหลายคนกินในแห้งค่ะ ตักคนละถ้วยคนละถ้วย แม่หมอนเคยไปเฮ็ดงานบ้าน เฮ็ดงานบ้านแหละเจ้เฮ็ดให้กินเฮ็ดแบบนี้แหละตะกี้แม่หมอนก็บ่เป็นเฮ็ด มีแต่เอาข้าวสารต้มต้มข้าวเปียกเนาะพี่น้อง ต้มเอาสิ แต่ไม่เห็นเพิ่นเฮ็ด หมอนไม่ต้องต้ม หุงข้าวแล้วก็ทำน้ำซุป อร่อยเพิ่นนะเห็นเจ้เฮ็ดให้กินกันเลยมาได้สูตรมาแต่ ทางคุณไปเฮ็ดงานบ้านพี่น้อง การเข้าไปเฮ็ดงาน ออกจากบ้านเขาก็ได้ดีแล้วนึงเนาะมีบทเรียน เรียนรู้อันใดที่เราบ่เคยเห็นอันใดที่เราบ่เคยเป็นเขาก็ เฮ็ดเป็นเนาะพี่น้อง การทำกับข้าว ลูกชิ้นก็แซ่บๆลูกชิ้นสด ถ้วยบักใหญ่กินเบิดปะนี่ ถ้าอ้ายก็กินก่อนแล้ว ลูกชายก็ได้ <laughs> กินก่อนเพิ่นเฮ็ดกินเพิ่นต่างหากหรอก มีของกินนี่แม่ซื้อของกินมาในตู้ครับแต่เฮ็ดกินต่างคนต่างอยากอิหยังก็กินนี่นะ แบบนั้น เอออยากให้นางหลามาสดน้ำเด้เนาะแซ่บเลย น้ำพริก ข้าวเจ้าก็แพงเด้ออยู่ประเทศลาวพี่น้อง โลหนึ่ง17,000เลยเด้อ แพง17,000ก็เขาอยู่ เดี๋ยวเขาเท่าใด30กว่าบาทเลยเด้อนะ เขาปีนี้แพงเพราะว่าเวียดนาม มาซื้อไป เขาซื้อเขาไปเวียดพี่น้อง ไปขายอยู่เวียด แม่หมอนบ่ได้ใส่หมกเผ็ดเด้อ กินแบบนี้โลด ผู้ใดมักถั่วงอกก็เอาถั่วงอกใส่ นี่แม่หมอนไปตลาดแล้วถั่วงอกก็เบิด เขาเลิกตลาดเบิดพี่น้อง เลยบ่ทันถั่วงอก ยังไคอยู่ ยังทันลูกซี้น กับเนื้อหมู ยังเจ้าหนึ่งเนื้อหมู ลูกซี้นก็ยังเจ้าเดียว ใส่พริกไทย ตำกระเทียมใส่ เฮาเฮ็ดน้ำซุปหั่น หม้อฟด เฮาค้างหม้อแล้วเฮาก็ตำกระเทียมใส่ แล้วก็ใส่รสดี ใส่ชูรสน้อยหนึ่ง เพราะว่าใส่รสดี รสดีมันก็นัวแล้วเนาะ แล้วก็มาใส่น้ำปลา ซีอิ๊ว แล้วก็ซอสเขือเทศ แม่หมอนใส่นี่ พริกไทย ผักตังสาย ต้นหอม หอมป้อม ซอยใส่ แซ่บ ผู้มักหวานก็ใส่น้ำตาล แต่แม่หมอนบ่ใส่น้ำตาล เฮ็ดกินมื้อเด้อพี่น้อง แซ่บๆ หุงข้าว หุงข้าวก็เฮ็ดน้ำซุปต่างหาก คือจั่งซี้ล่ะ ตักข้าวใส่ถ้วยแล้วก็น้ำซุปลง แซ่บ แซ่บๆ ข้าวต้ม
ฮะ
กินบ่ แซ่บเลย ได้เลย สุดยอดเลย แม่เฮ็ดนะ แซ่บ
แซ่บบ่
อร่อย
อันนี้ก็แล้วเฮาสิกินแล้ว
แซ่บไปเลย สดร้อนๆ คัก หนาวๆ เลยนี่นะ
8 นาที 9
หุงข้าวแล้วฮะมาเฮ็ดน้ำซุปต่างหากนะ บ่แม่นต้มข้าวเปียกได้นี่นะ
เนาะ
เฮ็ดน้ำซุปใส่ลูกชิ้น ใส่เนื้อหมู มันก็หลายกว่าใส่แซ่บ
เดี๋ยวกินแล้วก็จะกินอ่ะ 10 นาทีเลย
เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซดข้าวเปียกฮ้อนๆ แซ่บขนาดเลยยามมื้อแลง <laughs> อากาศเย็น
เดี๋ยวเฮาก็สิกินตามหลังแม่
<laughs> มากินนี่
เออ จะหน่อย ปิดคลิปไปเจ้าก่อน ปิดคลิปไปเจ้าก่อน
โอเค บายแล้ว